ผมขอขอบคุณตัวแทนจำหน่าย AIS ทุกท่านที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 มาจนถึงวันนี้ ด้วยเป้าหมายในการทำให้บริการจากเราสามารถเชื่อมต่อช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยากของคนไทยในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนว่าความท้าทายนี้จะยังคงอยู่ ดังนั้นเราจึงต้องสามารถที่จะปรับตัวรับกับสถานการณ์ให้ได้จึงจะอยู่รอด ปีหน้าผมเชื่อเหลือเกินว่า Digital Lifestyle จาก 5G ทั้ง Internet of Things Metaverse โลกเสมือนจริง Telehealth FinTech จะกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนไทยยิ่งกว่าเดิม และพวกเราจะเป็นช่องทางหลักที่จะส่งมอบไลฟ์สไตล์เหล่านี้ให้กับคนไทย เพื่อความสุขเพื่อช่วยเหลือภาคธุรกิจและเศรษฐกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ท้ายที่สุดในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ผมขอให้ตัวแทนจำหน่ายและครอบครัว มีสุขภาพที่แข็งแรง ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างราบรื่น และผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะเดินเคียงข้างกัน ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือส่งมอบความสุขและชีวิตที่ดีไปสู่คนไทยด้วยกัน สวัสดีปีใหม่ครับ
Hello AIS partners, 2022 is now approaching. It will be the year that the world has become much more balanced and able to better cope with the COVID-19 crisis, and which I would like to thank all of you who have worked very hard together to the best of your abilities in providing the best service to our customers. On this occasion, let us come together again to making AIS 5G the core technology that drives the country's economy, revitalize businesses to get through the crisis, encourage the development of innovations, as well as being an important part in connecting the lifestyle of every customer. On the occasion of the approaching New Year, I would like to wish all our partners a very happy New Year, blessed with good health, prosperity, a strong willpower, and coming together to be part of the country's economic recovery. Grow with us, the AIS family. Have a very happy New Year. สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีตัวแทนจำหน่าย AIS ทุกท่านครับ ปีที่ผ่านมาเราทราบกันดีว่าทั่วทั้งโลกต่างได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิต เศรษฐกิจ สังคมหรือจิตใจสำหรับพวกเราถือเป็นแบบทดสอบที่ทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ยังคงสู้เพื่อให้บริการที่ดีที่สุดแก่คนไทยทั้งประเทศอย่างไม่ย่อท้อ ในปี 2565 เรายังคงขับเคลื่อนด้วยบริการที่ตอบโจทย์และมอบประสบการณ์ที่เป็นเลิศให้แก่คนไทย ทั้งการมอบสิทธิประโยชน์เพื่อแบ่งเบาภาระจากสภาวะเศรษฐกิจ ดิจิทัลคอนเทนต์ทั้งสายบันเทิงอย่าง Disney Plus Hotstar Netflix AIS Play ที่อัดแน่นด้วยความบันเทิงระดับโลกแบบ Exclusive หรือฟุตบอลไทยลีก กีฬามหาชนของคนไทย ที่ทั้งหมดนี้จะมอบความสุขสร้างกำลังใจให้แก่ลูกค้าในยามท้าทายได้ดี ในปีใหม่ที่จะถึงนี้ ผมขอให้ทุกท่านมีความสุข จิตใจแจ่มใส กิจการรุ่งเรือง และภาคภูมิใจที่เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขแก่คนไทยด้วยกัน เพื่อให้ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาวะปกติอีกครั้ง สวัสดีปีใหม่ครับ